สวัสดีครับวันนี้พบกับณเชจาก Channel CheTrain ครับ วันนี้นะครับณเชอยู่ที่โรงรถจักรธนบุรีนะครับ วันนี้ครับพามาดูตรงนี้ครับจุดเติมน้ำมันของรถไฟครับ นี่ฮะหัวจ่ายนะครับคือหลายคนเคยถามว่าเอ๊ะทำไมรถที่ไม่ได้ข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ยมาเติมน้ำมันที่ไหนครับที่ธนบุรีมีที่เติมน้ำมันนะครับคือตรงนี้เลยครับบริเวณนี้นะเห็นไหมเดวูจอดอยู่นู่นนะเห็นไหม นี่ครับเวลาจะเติมน้ำมันเนี่ยรถจักรหรือว่ารถดีเซลรางเนี่ยจะต้องถอยมาที่รางนี้เท่านั้นนะฮะ ก็จะต้องมาเติมน้ำมันกันตรงนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นฐานที่มั่นหลักนะหลังจากที่สะพานพระราม 6ใช้ไม่ได้นะครับ ก็จะต้องมาเติมน้ำมันกันตรงนี้ครับถ้าไม่มีรถจากธนบุรีในวันนี้เนี่ยแย่แน่ๆครับอาจจะต้องงดรถไฟสายใต้ไปหลายๆขบวนเลยฮะ เนี่ยครับจะเป็นจุดที่ รถไฟมาเติมน้ำมันกันตรงนี้ฮะ จะถือว่า ใช้ได้เลยครับ รถไฟไม่ต้องงดหลายๆขบวนครับรถจักรที่ไม่ต้องข้ามฝั่งก็เข้ามาเติมน้ำมันกันที่นี่นะฮะ ก็การรถไฟบริหารจัดการได้เรียบร้อยดีครับ ผู้โดยสารไม่รับผลกระทบ ขอบคุณการรถไฟด้วยครับที่ บริหารจัดการได้อย่าง ยอดเยี่ยมครับใน เคสนี้ครับ นี่ฮะให้ดูหัวจ่ายกันใกล้ๆเลยครับนี่คือหัวจ่ายน้ำมันของ รถจักรรถดีเซลรางนะครับหัวจ่ายเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ให้ดูใกล้ๆว่ามันเป็นยังไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับ สายลากมาจากแท้งในนู่นครับ นี่ฮะ โอเคนะครับก็เป็นที่ทราบกันแล้วนะครับ ว่ารถไฟเนี่ยข้ามฝั่งมา ต้องเติมน้ำมันที่ไหนต้องไปเติมที่ นู่นที่นี่หรือเปล่าไม่ใช่นะครับมาที่นี่ก่อนเลยครับถ้าอยู่ในกรุงเทพนะฮะ ก็เป็นจุดที่2นะฮะที่จะต้องเอารถเข้ามาเติมน้ำมันแล้วก็เอาไว้ใช้บริการใน วันต่อๆไปนะครับ พบกับน้าเชในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ